สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องการพยากรณ์ ช่อง gingpaihoro หรือกิ่งไผ่พยากรณ์นะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงความรักนะคะรายปักษ์นะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ สองห้าหกสองนะคะอาจารย์ให้เกียรติชาวราศีพฤษภนะคะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่นะคะให้กับชาวราศีพฤษภเพื่อจะเปิด ดวงความรักณปัจจุบันนี้นะคะว่าชาวพฤษภเป็นอย่างไรอยู่นะคะในเรื่องของความรักปัจจุบัน ไพ่ใบที่หนึ่งไพ่ Lover ใบที่สองสี่ถ้วยนะใบที่สาม The Wheel of Fortune ใบที่สี่สี่ดาบค่ะปัจจุบันก็ต้องบอกทุกแน่นอนแหละไพ่อย่างนี้นะ นะคะไพ่ Lover ก็ต่างคนต่างรักกันอยู่นะนะคะความรุ่มหลงความ หัวใจก็ก็ยังมีกันและกันแหละแต่ด้วยไพ่ Lover เนี่ยมันจะแปลในแง่ของ ความหมายที่ นัยยะของมือที่สามอยู่ด้วยนะคะก็อาจจะเป็นปัญหาของรักซ้อนรักสามเศร้าอยู่นะคะชาวพฤษภบางท่านก็จะ เจอประมาณนี้อยู่นะคะคำว่าสี่ถ้วยก็คือรักที่มันไม่ได้ดั่งใจนะรักที่ไม่สามารถเติมเต็มให้กันได้ทั้งหมดเห็นไหมถ้วยใบนี้มันยังว่างเปล่าอยู่ไม่มีน้ำเลยเห็นไหมคะมันก็แปลว่าเรายังรอเขารอความรักจากเขานะคะไพ่ The Wheel นะคะก็คือการหมุนกลับนั่นแหละค่ะแปลว่าเราต้องการให้เขากลับมาและ The Wheel ก็แปลในยะของ คนที่ชาวพฤษภชอบอยู่เนี่ยอาจจะมีพันธะนะอาจจะมีคือมันแปลในแง่ของ Family ครอบครัวได้ด้วยนะคะไพ่กงล้อนะคะอาจารย์ก็เลยมองกงล้อกับ Lover เป็นรักซ้อนนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นะตอนนี้หมายเลขสี่สี่ถ้วยกับสี่ดาบก็แปลว่าเขานิ่งเขาชะงักกับเราอยู่นะคะสี่ดาบก็คือเขาอาจจะขอเวลา ขอไปไต่ตรองขอแก้ปัญหาอยู่ก็ได้นะคะตอนนี้ความสัมพันธ์ก็เหมือนกับนิ่งไปนะคะดูความสัมพันธ์ในอดีตบ้างนะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะความรักของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ได้ไพ่เดทเลยนะคะได้ไพ่ The Star อูแรงค่ะ ได้ไพ่ หนึ่งเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาไพ่ Death แปลว่าการ การจบการตัดแบบไม่เหลือเยื่อใยเลยนะในอดีตนะนะคะ Star แปลว่าถูกเทเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเหมือนถูกตัดขาด ความสัมพันธ์กันแล้วนะคะถูกเทไปแล้วนะคะไพ่ Star ทำมาแล้วคือถูกเทเลยนะคะไพ่หนึ่งเหรียญแปลว่าการที่เขาไปคุยคนใหม่ไปเริ่มต้นอะไรกับใครใหม่ๆ ด้วยนะคะ คือนอกจากถ้าอย่างนี้ปัจจุบันแปลว่า The Wheel เนี่ยอาจจะแปลว่า ชาวพฤษภเองอะนะคะ ก็คือบางคนก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วแต่คนรักนอกใจละแบบนี้คนรักไปคุยกับคนอื่นนะคะ หรือแปลย้อนกลับนะคะถ้าชาวพฤษภ ไปชอบคนที่มีพันธะอยู่นะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะเหมือนเขาก็เทเรานะคะ จบความสัมพันธ์กับเราแล้วเขายังไปคุยกับคนใหม่เพิ่มเติมอีกได้ด้วยเพราะมันเป็นไพ่หมายเลขหนึ่งไงคะเพราะฉะนั้นหมายเลขหนึ่งก็แปลว่ามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอีกนอกจากอ้าวเขามีคนของเขาอยู่แล้วมีเราเพิ่มมาอีกแล้วก็ยังมีคนใหม่อีกคนมันจะ กี่เศร้ากันดีมันน่าจะเป็น มากกว่าสามเศร้าเป็นสี่เศร้าแล้วละมั้งคะความรักนะคะมันก็อาจจะเป็นประเด็นอยู่แบบนี้ด้วย นะคะอดีตก็เจ็บปวดมากๆปัจจุบันก็ยังสถานการณ์ยังไม่ได้ดีขึ้นมากนักนะคะก็ยังเป็นปัญหาที่ แบบอืมเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะคะเดี๋ยวก็ คุยคุยให้หายอ่ะประมาณนั้นนะคะไพ่สี่ดาบกับ Lover นะอ่ะเรามาดูอนาคตกันละกันนะคะ อนาคตภายในสิบห้าวันเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกสอง ความรักของชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะจากอดีตและปัจจุบันที่ไพ่เปิดมาแบบเนี้ยนะอนาคตจะเป็นอย่างไรสิบห้าวันจะเกิดอะไรขึ้น ในความรักของ ชาวพฤษภนะ สิบห้าวันนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ อ่าได้ไพ่ราชาเหรียญ ได้ไพ่ Judgment เออได้ไพ่หนึ่งดาบได้ไพ่หกไม้เท้าว้าวดีนะดีนะอ่าถือว่าโอเคนะคะต่อให้ อดีตปัจจุบันยังมีปัญหาอยู่แต่ไพ่อนาคตอันจะเกิดขึ้นภายในสิบห้าวันเนี่ย นะคะให้พลังงานที่ดีมาก นะคะเราจะเห็นไพ่ราชาเหรียญมันแปลว่าคุณค่าสถานะที่มันดีขึ้น เห็นคุณค่าซึ่งกันและกันเห็นความสำคัญ มีความผูกพันและคิดถึงนะคะไพ่ Judgment คือการรีเทิร์นและเป็นการเหมือน อ่า ตัวชาวราศีพฤษภเองนะคะก็อาจจะไปขออ้อนวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะเนี่ยไพ่ Judgment เขาแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลละให้ความรักคุณหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หมายเลขหนึ่งดาบมีนกอินทรีสองตัวที่จะบินเข้ามาเกาะที่ดาบ มันแปลว่าการคืนกลับมาสู่อ้อมกอดซึ่งกันและกันละความรักคุณจะมีความมั่นคงจะดีขึ้น จะมีความสุขนะฮะหกไม้เท้าเห็นไหมสิ่งเก่าๆกลับมาแน่นอนนะคะ Judgment กับหกไม้เท้าแปลว่าสิ่งเก่าๆนะฮะเพราะฉะนั้นคนรักถ้าอยู่ทางไกลถ้าเขาไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือเขานิ่งๆห่างจากคุณไปเหมือนสีดาบเชื่อไหมคะเขาจะกลับมาและจะมาดีกับคุณมากๆนะฮะ บางคนอาจจะ อ่าเขาเรียกว่าซื้อของขวัญของฝากอ่าอาจจะเป็นสร้อยเป็นแหวนให้ก็ได้ในช่วงวาเลนไทน์ ชาวพฤษภจะได้ข่าวดีนะอาจารย์ก็ขอให้ พลังของไพ่เกิดความเป็นจริงทำให้ ไพ่ที่เด่นๆอย่างเงี้ยทำให้ชาวพฤษภมีความสุขกันแล้วกันนะคะ โอเคนะคะขอจบคำพยากรณ์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ